คุณลูกค้าคะพอดีกรุณาใส่แมสให้ดีด้วยค่ะแล้วก็กดเจลล้างมือด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ทางร้านเราอะค่ะไม่สามารถให้ทานที่ร้านได้นะคะ
โอ้เจ๊หยวนหยวนหน้าผมลูกค้าประจำ เฮ้ย เดี๋ยวนี้จะไปไหนสักทีต้องใส่แมสมั่วโอ้ย น่ารำคาญจริงๆเลยสมัยเนี้ย เฮ้ย นี่แหละอันเดียว ใช้ยาวๆ นะคะ เอาเบอร์เกอร์เนื้อหนึ่งใส่หัวหอมไม่ใส่ผักแล้วก็ ลาเต้ร้อนแก้วหนึ่ง
คุณลูกค้าคะพอดีกรุณาใส่แมสให้ดีด้วยค่ะแล้วก็กดเจลล้างมือด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ทางร้านเราอะค่ะไม่สามารถให้ทานที่ร้านได้นะคะต้องซื้อกลับบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ
โอ้เจ๊หยวนหยวนหน้าผมลูกค้าประจำอ๋อแป๊บหนึ่งโทรถามเพื่อนแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล เจ้า เอาเบอร์เกอร์เปล่า เอาเหรอเอาเบอร์เกอร์อะไรอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวสั่งให้ เจ๊เอาเบอร์เกอร์หมูเพิ่มอีกหนึ่ง
ขอโทษนะคะคุณลูกค้านั่งที่ร้านไม่ได้จริงๆค่ะพอดีทางสาธารณสุขเขามีมาตรการห้ามนั่งทานที่ร้านนะคะอันนี้ต้องเอากลับบ้านนะคะ
เออก็ได้ก็ได้ได้
เอาเกมสั่งยังวะ
เอ้าเจ้ามานั่งก่อนสั่งไว้ให้แล้ว นั่งเลยนั่งเลย
นี่เธอดูสองคนนี้ดิแมสก็ไม่ใส่อ่ะ
เออใช่คนนึงก็ไว้ที่คางคนนึงก็ไว้แขวนคอ
ไม่ได้
เออโจ้เป็นไงบ้างช่วงเนี้ยไปไหนมาไหนต้องใส่แมสอ่ะ
โอ้ย เหนื่อยนี่ห้อยคออย่างเดียวนี่หายใจไม่ออก
โอ้น่ารำคาญเนาะ
ที่ น่ารำคาญขี้เกียจใส่มากนี่หายใจไม่ออกนี่ห้อยคอ
ใช่ใช่
ร้อนก็ร้อน
เออถ้าไม่ใส่ก็โดนปรับอีก
โดนแบบโอ้ยเหนื่อยเบื่อ
ใช่เมื่อไหร่มันจะพ้นไปสักทีอะเนาะ
ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า70 บาทค่ะ
โจ้
หิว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 
คุณลูกค้าคะนั่งทานในร้านไม่ได้จริงๆนะคะ
โหเดี๋ยวไม่จ่ายตังค์เลย
บีมานี่ก่อนเร็ว
ทำไมอ๋อ
เอาแอลกอฮอล์ฉีดก่อน ไปใกล้พวกนี้เนี่ยไม่ใส่แมสไม่ใส่อะไรเลยไม่รู้ติดโควิดหรือเปล่า
โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะเธอ
เออแล้วบอกให้ออกไปกลับไปกินที่บ้านก็ไม่ไปนั่งกินที่ร้านอยู่ได้
ดูดิไล่ยังไงก็ไม่ไปเนี่ยขู่จะไม่จ่ายเงินด้วย
ไม่ไหวแบบเนี้ย
พี่บีเอาแดงโซดาแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่บีให้พวกเขามานั่งในร้านได้ด้วยเหรอ
จริงๆก็ไม่ได้อะน้อง แต่เนี่ยขู่จะไม่จ่ายเงินพี่อะพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องให้นั่งกินไปอะ
ใช่น้องคุยก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยบอกว่าให้ใส่แมสใส่แมสก็ไม่ใส่ตั้งแต่แรกตั้งแต่เข้ามาซื้ออะ แล้วนี่ยังจะนั่งกินในร้านอีกตังค์ขู่ก็ไม่จ่ายพวกเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วคนแบบนี้
โอ้ย หยิบละไป เท่าไหร่แล้วนะ70ใช่ป่ะ
70 ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคไป ไป
สกปรกมากเลยพี่หนูว่าต้องเอาแอลกอฮอล์มาพ่นร้านแล้วนะ
แอลกอฮอล์ฉีดพ่นร้านคงไม่พอหรอกน้อง เนี่ยไปตรวจโควิดกันด้วยเหอะ ไปไป
ปิดร้านดีกว่าไปตรวจโควิดเถอะ
สำหรับวิดีโอที่จบไปนะคะ ก็ทำเพื่อความสนุกเท่านั้นน้องๆที่ดูอยู่ก็ไม่ควรทำตามพี่เกมนะคะ มันไม่ดีมากๆ แล้วก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ จะออกไปไหนก็แมสควรใช้วันต่อวัน แล้วก็หมั่นล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่บีก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกพี่หอยใหญ่ฟิล์มด้วยนะคะบ๊ายบาย
3 2 1 action
ทาก่อน
เดี๋ยว
ขอดังๆไงครับพี่แอน3
อ๋อดัง
2 1 action
วิดีโอนี้ทำเพื่อความสนุกเท่านั้นนะคะ น้องๆที่ดูอยู่ก็ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะทำตัว พักเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
บอกแล้วว่ามันยาว